วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ 3 2 1 เริ่ม
เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตที่หัวหอมนะ
หลังจากนั้นเพื่อนๆทำแบบนี้เลยค่ะ
หั่นสอง
ครั้งแรกนะ
คือห้ามขยับ
เราก็แบบว่าไม่ต้องขยับหัวหอมเยอะ เราจะปอกหัวหอมก่อน อันนี้เราวางฐานไว้นะว่าเมื่อกี้เราวางหัวหอมไว้ตรงนี้ หลังจากที่เราได้หัวหอมแล้วเราจะถ่ายคลิปหัวหอมเปล่าๆแบบเนี้ยเอาไว้แป๊บนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วหั่นสองค่ะ
เอออย่างเงี้ย
อันที่สองทำแบบนี้นะ ถ่ายไว้แบบนี้แป๊บนึงค่ะ หลังจากนั้นหั่นสี่ แล้วก็ถ่ายไว้แบบนี้อีกแป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วเราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆดีดนิ้วครั้งแรกค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆดีดนิ้วครั้งที่2ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆดีดนิ้วครั้งที่3ค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราปอกหัวหอมเสร็จแล้วค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง พอได้คลิปตรึงแล้วเพื่อนๆเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างที่คลิปตรึงแล้วลากไปตำแหน่งที่เพื่อนๆดีดนิ้วครั้งแรกค่ะ ที่เราแบ่งฉากเอาไว้ตอนแรกเนาะ หลังจากนั้นจิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกวงกลมค่ะ กดค้างที่วงกลมแล้วลากไปยังตำแหน่งหัวหอมได้เลยค่ะ ปรับขนาดวงกลมให้เหมาะสมกับคลิปของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆหั่นหัวหอมเป็น2ซีกค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วกดฟังก์ชันตรึง พอได้คลิปตรึงแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างที่คลิปตรึงแล้วลากไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆดีดนิ้วครั้งที่2ค่ะ ตำแหน่งที่เราแบ่งฉากเอาไว้ตอนแรกนะคะ จิ้มที่คลิปตรึงด้านล่าง1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกวงกลมเหมือนเดิมค่ะ กดค้างที่วงกลมแล้วลากไปยังหัวหอมได้เลยค่ะ ปรับขนาดวงกลมให้เหมาะสมกับคลิปของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก ผลลัพธ์จะออกมาประมาณนี้ ต่อไปเราจะไปทำตอนที่เราดีดนิ้วครั้งที่3กันบ้างค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราหั่นหัวหอมเป็น4ส่วนค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิป1ครั้งแล้วกดฟังก์ชันตรึง เลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อนค่ะ คลิปตรึงจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างที่คลิปด้านล่างแล้วลากไปยังตำแหน่งที่เราดีดนิ้วครั้งที่3ค่ะ ตรงที่เราแบ่งฉากเอาไว้เนาะ จิ้มที่คลิปตรึงล่าสุด1ครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เลือกที่วงกลม กดค้างที่วงกลมแล้วลากไปยังตำแหน่งที่หัวหอมอยู่ค่ะ ปรับขนาดวงกลมให้เหมาะสมกับคลิปของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก ตรงนี้เป็นหัวหอมอันสุดท้ายที่เราจะใช้นะ กดค้างที่ท้ายคลิปด้านล่างค่ะ แล้วลากไปยังตำแหน่งสุดท้ายของคลิปค่ะ คลิปเรายาวแค่ไหนก็ลากไปค่ะ เอาแค่นี้ หลังจากนั้นจิ้มที่คลิปด้านบน1ครั้งค่ะ แล้วกดแบ่งแยก ส่วนด้านหลังเนี่ยเราไม่ใช้งานแล้วกดลบทิ้งได้เลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยเราลบทิ้งให้หมดเลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้
เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตที่หัวหอมนะ
เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ